ไม่เกิน10 วันอยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยมีคนมาอุ้มดวงดีพุ่งแบบไม่เคยจะพุ่งมาก่อน
ได้จากพยัญชนะเหรอพี่
ผมเชื่อแบบนั้น
เด็กขับรถอาจารย์พออาจารย์เขียนให้มันเสร็จเชื่อไหมเด็กคนนี้เนี่ยจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
รวยเป็นร้อยล้าน
หากพูดถึงเรื่องยันต์คนส่วนใหญ่ก็คงจะเอามาไว้เพื่อป้องกันภัยหรือภูตผีปีศาจแต่สำหรับยันต์ที่มีความสวยงามและเป็นกระแสถูกพูดถึงมาตลอดแน่นอนว่าก็ต้องเป็นมหายันต์รวยของอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาจากนักธุรกิจสู่ผู้ที่พลิกชีวิตให้กับใครหลายๆคนด้วยการเป็นสุดยอดผู้ออกแบบมหายันต์เฉพาะบุคคลจนมีชื่อเสียงระดับประเทศโดยที่เจ้าตัวไม่ได้ร่ำเรียนด้านศิลปะใดๆแต่ได้มาด้วยพรสวรรค์และเกิดจากความฝันและใครที่ได้มหายันต์ไปครอบครองก็จะมีแต่ความปังดังรวยแทบทุกคนเลยล่ะครับ
อาจารย์ไปเรียนเขียนยันต์มาจากไหนครับ
<laughs> ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียน
<laughs> อาจารย์
ไม่ได้เรียน
อาจารย์อาจารย์เขียนแบบว่าโอ้โหแต่ละลายนี่แบบว่าวิจิตรบรรจงมากเลย
ไม่ได้เรียนเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดไหม
คนที่จะเขียนได้ขนาดนี้คือต้องฝึกมานานมากเลยนะครับอาจารย์
ใช่ ใช่
แล้วอาจารย์ได้มายังไงครับวิชานี้ครับ
ก็มันเป็นเรื่องแปลกประหลาดเป็นเรื่องมหัศจรรย์กับอาจารย์เหมือนกันแล้วก็หาคำตอบไม่ได้
สิ่งที่อาจารย์ได้เนี่ยได้มาแบบไม่รู้ตัว
ก็พระมาเข้าฝัน
ครับ
ใช้ระยะเวลาเข้าฝันเนี่ยประมาณ4 ปีกว่า
ครับ
แต่ไม่ได้ฝันทุกวันนะพระที่มาเข้าฝันให้อาจารย์เนี่ย
ครับ
ก็คือพระอาจารย์ธรรมโชติก็ในศึกบางระจัน
ครับ
เอาแล้วที่มาเข้าฝันเนี่ยเพราะอะไรพระอาจารย์ธรรมโชติก็บอกว่าเขาเนี่ยจะต้องเขียนยันช่วยคนแล้วก็สร้างวัดสร้างโรงพยาบาล
ครับ อืม
สร้างสิ่งต่างๆ
อืม
แล้วก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาอาจารย์ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับชงนแล้วก็ตกใจว่าแล้วจะไปเขียนยันได้อย่างไรอาจารย์ไม่เคยเขียนมาก่อน
แล้วการที่อาจารย์รู้เรื่องอักขระต่างๆเนี่ย อาจารย์ได้มาจากไหนครับว่าไอ้ตัวนี้หมายความว่ายังไงตัวนี้อะไรยังไงอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยมันเข้ามาเอง นี่คือความแปลกประหลาดที่หาคำตอบไม่ได้เหมือนกับเฉียกเช่นกับอยู่ดีๆเขียนขึ้นมาสวยอย่างนี้เฉยเนี่ยมันก็แปลกไหมนะก็ไม่ได้เรียนนะ
ตอนไหนที่อาจารย์รู้ว่าอักขระตัวนี้มันคืออะไรครับ
มันรู้เลยอาจารย์เขียนณตัวหนึ่งเพิ่งได้เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเรียกว่าณตาทิพย์เดี๋ยวจะเขียนให้ดูณตัวนี้ตัวเดียวนะอาจารย์ได้เงินมาประมาณ 20-30 ล้านแค่ตัวเดียวนะ
โอ้
เนี่ยตัวนี้เป็นดวงตาที่3เกิดขึ้นมาเป็นพันๆปีแล้วประกอบไปด้วยพระคาถาอันนี้เพื่อให้มันมีพลังมีชีวิตก็คือนมะพะทะ
อาจารย์เขียนอย่างนี้ให้ทุกคนไหม
เขียนให้ทุกคนเราจะเน้นเรื่องเมตตาความรักเน้นการเงินเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเขียนให้
ครับ เอาเมตตาเอาธุรกิจอาจารย์การเงิน
การเงินเมตตาการเงิน
แล้วหลายคนเลือกอย่างนี้ได้ด้วยเหรออาจารย์
อ้าวเขาก็เลือกแบบนี้หมดส่วนใหญ่ที่มาก็มีปัญหาหมดบางคนรวยอยู่แล้วแต่อยากรวยมากกว่านี้
อ๋อก็ได้แค่รู้แค่วันเดือนปีเกิด
วันเดือนปีเกิด
แสดงว่าแต่ละคนก็จะเป็นยันเฉพาะบุคคลไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันก็ยันเนี่ยโบราณเนี่ยก็ถือว่ามีชีวิตผืนพยันเนี่ยประกอบไปด้วยนามพัทธะคือธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟยันเปรียบเสมือนตัวบุคคลซึ่งตัวบุคคลก็มีดินน้ำลมไฟดินน้ำลมไฟเราเนี่ย จะ มีชีวิตได้ก็ต้องมีพระอาทิตย์เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานมีดวงดาวเป็นตัวสื่อ ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานปรับธาตุหนุนดวงเราเพราะนั้นในผืนพยันของอาจารย์ก็จะมี
ครับ อืม
พระอาทิตย์ดวงดาวเป็นตัวแทน
ก่อนที่จะมาบูชาต้องบอกก่อนเลยว่าไม่เชื่อจนได้มาสัมผัสคือเริ่มจากการทำงานที่เรามีอุปสรรคในการทำงานซึ่งแน่นอนแหละเราต้องพึ่งตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะแต่เราอยากมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจก็เลยได้ปรึกษาท่านอาจารย์ท่านก็เลยเขียนพยัญให้จากขนาดเริ่มต้นที่30เซนจนมันก็มีเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อแล้วมันก็เริ่มดีขึ้นจนตอนนี้ก็ปรับขนาดเป็นของไซส์ของครอบครัวไปแล้วคือจะเป็นไซส์ 78.9 ต้องบอกพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือหน้ามือเป็นหลังมือเปลี่ยนชีวิตจากแค่มนุษย์เงินเดือนเป็นเจ้าของกิจการของตัวเราเองจากคนไม่เคยเชื่อจนวันนี้เชื่อเต็มร้อยสิ่งนี้เปลี่ยนชีวิตเราจริงๆ
อาจารย์เขียนมานานแค่ไหนแล้วครับอาจารย์
ปีนี้ปีที่9แต่อันนี้เขียนตั้งแต่แผ่นแรกเป็นอย่างนี้เลยนะ
ฮะอาจารย์
ใช่
แผ่นแรกอาจารย์เขียนอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่นั่นคือแผ่นแรกอันนี้คือแผ่นใหญ่แผ่นแรกนะคือแผ่นไซส์ใหญ่แผ่นแรกสังเกตดูไหมอันนั้นน่ะเขียนมือหมดเลยไม้บรรทัดสักอันยังไม่มีเลย
ตอนที่อาจารย์เริ่มเขียนยันแผ่นแรกเนี่ย
ครับ
รู้สึกยังไงครับหรือว่าเฮ้ย
รู้สึกอยากเขียน
เหมือนเราใช้จินตนาการไหมหรือว่าเราเขียนแล้วมันมีความสุขในตอนที่เขียนหรือยังไงครับอาจารย์
รวมกันเลย
อ๋อ
พอหลังจากไปครอบครูปุ๊บ
ครับ
อาจารย์ก็ให้หลวงพ่อที่ครอบครูให้เนี่ยเขียนยันให้ดู
ครับ
พอเขียนยันเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่า เขียนง่ายเนาะ
โอ้โหอาจารย์
อย่างเงี้ยเราเขียนได้มันรู้สึกอย่างนี้เองแล้วอาจารย์ดันรู้ด้วยนะว่าแต่ละตัวคืออะไรอ่ะ
ฮะ
นี่คือเรื่องจริงแล้วก็มีพระอาจารย์ที่เป็นเจ้าวาดต่างๆที่
ครับ
ทั้งภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางเนี่ยมาขอให้อาจารย์เขียนเนี่ยเป็นร้อยๆวัดเลยนะเจ้าวาดเลยนะ
แต่อันนี้มันคือศาสตร์ชนิดหนึ่งใช่ไหมอาจารย์
ความเชื่อมาตั้งแต่โบราณ ไม่รู้กี่นับกี่ร้อยปีสมัยก่อนเนี่ยเขาเชื่อกันในเรื่องของคงกระพันชาตรี
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราทหารออกไปสู้รบหลังจากสงบศึกการสู้รบแล้วก็เป็นการค้าขายก็มียันแปะหน้าร้านค้าเนี่ยเราจะเห็นได้เลย
ครับ ครับ
เต็มไปหมดหรือในปัจจุบันเนี่ย การทำบุญขึ้นบ้านใหม่หรือการเปิดร้านก็จะนิมนต์พระมาเจิมหน้าร้านที่กระจก เป็นยัน ให้ค้าขายดีก็เป็นที่พึ่งทางใจ
ครับ
เป็นมงคลเลิก
หลังจากที่บูชาพยันไปแล้วเนี่ยเริ่มมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ขายของได้เงินเยอะมากได้เงินเข้ามาทุกวันเลยค่ะขายของดีจากที่มีหนี้สินก็ไม่มีเลยแล้วก็สามารถซื้อบ้านซื้อรถได้ตอนนี้ก็คือมีความเชื่อเต็มร้อยเลยนะคะว่าสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเราแล้วทำให้เรามีทุกวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากผ้ายันที่เราบูชาไปค่ะของท่านอาจารย์ไพโรจน์ รื่นวิชาค่ะ
สมัยก่อนอาจารย์เปิดบริษัทหลายบริษัทมีทั้งบริษัทขายตรงบริษัทอสังหาบริษัทส่งออกลูกน้องที่มานั่งอยู่เนี่ยสวยอาจารย์เขียนอะไรเขียนยันหนูขอนะผมขอนะ เชื่อไหมแต่ละคนที่เอาไปสมัยก่อนรวยทุกคนเลย
แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้รู้ว่าจะทำให้รวยหรือไม่รวยเขาเห็นแค่สวย
ใช่แม้แต่คนคนนี้เนี่ยแผ่นแรกแผ่นใหญ่เนี่ยคนนี้มันลองของอาจารย์นะเพราะว่ามันเป็นเด็กขับรถอาจารย์เป็นเลขาพออาจารย์เขียนให้มันเสร็จบอกทำให้ผมรวยหน่อยนะ
ครับ ครับ ครับ
อาจารย์ก็ใส่เต็มที่เลยเชื่อไหมเด็กคนนี้เนี่ย จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
ครับ
รวยเป็นร้อยล้านน้องม่อนเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เป็นลูกศิษย์อาจารย์มา8 ปี
ครับ
อาจารย์เขียน9 ปีแต่เป็นมา8 ปีกว่าเกือบ9 ปีนะวันแรกที่เจอ จนถึงวันนี้ถามว่าชีวิตมันดีขึ้นไหมอาจารย์อ่ะเขียนให้มันอาจารย์รู้สึกเลยโหชีวิตมันโคตรดีเลยออกรถเอาผาดขี่เทสลาซื้อบ้านหลังใหม่ไปเที่ยวต่างประเทศทุก3 เดือนสมัยก่อนไม่มีตังค์
อ๋อ
มันมามีตังค์ที่ไหน
เราก็ด้วยความเป็นลูกศิษย์นะเนาะอยากเอาใจอาจารย์เราก็บูชาเลย50
ครับ
เซนกับ1 เมตร
ครับ
ตอนนั้นนะบูชามาเลยแต่ถ้าถามว่าตอนนั้นนะเชื่อหรือเปล่า
อ่า ครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่า
แค่บูชาเอาใจเฉย
ใช่แล้วหลังจากนั้นบูชาได้1 เดือนอันเนี้ยแย่เลยดำดิ่งแบบทุกอย่างแบบ
เฮ้ยทำไมอ่ะบูชาแล้วต้องดีดิ
เกือบทิ้งแล้วนะแต่ก่อนจะทิ้งเนี่ยในใจคิดอยู่อีกแบบหนึ่งก็คือลองไปคุยกับอาจารย์สิ
ตอนนั้นจ่ายตังค์ไหม
จ่ายสิ จ่ายเต็มด้วย จ่ายเต็มด้วยทิ้งไปก่อนเพราะว่ามันก็หลายแสนอยู่อาจารย์บอกเลยไม่เชื่อใช่ไหมล่ะผมตกใจเลยเราก็ครับ
<laughs> เออเกือบเกือบแล้วเกือบ อืม
เพราะฉะนั้นกลับไปใหม่แล้วเชื่อศรัทธาในอักขระที่ท่านอาจารย์เขียนให้
อืม
แล้วจะดีหลังจากนั้นครับเรากลับไปบ้านยกมือไหว้ทุกเช้าเลยอักขระทุกตัวอักษรที่ท่านอาจารย์เขียนให้และทำบุญทำทานอุทิศให้กับอักขระทุกตัวอักษรที่ท่านอาจารย์เขียนให้แบบนี้ทุกวันไม่เกิน10 วันพี่อ้ำ
เดี๋ยว <laughs> เออ
ไม่เกิน10 วัน อะไรที่มันไม่ได้
เออ
ก็ได้อยู่ดีๆก็มีคนมาช่วยมีคนมาอุ้มดวงดีพุ่งแบบไม่เคยจะพุ่งมาก่อน
ได้จากพยานเหรอพี่
ผมเชื่อแบบนั้น
เดี๋ยวต้องบอกเราก่อนว่า
ครับ
ก่อนอาจารย์ที่จะเขียนยันตั้งแต่อดีตจนถึงปีที่อาจารย์เขียนคือปลายปี59เนี่ยยันเนี่ย ไม่ได้มีราคาค่างวดนะ
ครับ
สมัยก่อนแต่ของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่วันแรก
อืม
ผืนละ 50,000 ผืนละแสนตั้งแต่วันแรก
โอ้โห เดี๋ยวนะ
นี่เรื่องจริงเพราะอาจารย์เนี่ย กูไม่ได้อยากได้เงินจากมึงถ้ามึงอยากได้ยันมึงต้องจ่ายตังค์กูไม่ได้อยากเขียน
ไม่ได้อยากได้เงินจากมึงแต่มึงอยากได้ยันต้องจ่ายตังค์
ถูกถ้ายังไม่ศรัทธายังไม่เชื่อมั่น
อืม
ใครบังคับให้คุณสั่งอ่ะ
แต่มีคนสั่งอาจารย์เยอะมากเลยนะ
โอ้โห อาจารย์นะปิดการเขียนไปแล้วนะตั้งแต่ปลายปี63นะต้นปี64ยังสั่งกันอยู่ปิดแล้วเนี่ยยังเขียนอีก2 ปีกว่าจะหมด
โอ้โห เขียนกัน2 ปีเหรอ
ใช่ ใช่หลังจากปิดจองแล้วอะ
ตอนแรกคือไม่เชื่อเลยอาจารย์ก็เหมือนเชิงสอน
อืม
เพราะจริงๆในตอนนั้นชีวิตเราก็แค่พนักงานบริษัทแล้วจริงๆเราก็มีฝันที่ใหญ่มากๆเราก็คุยกับอาจารย์เริ่มมีความเชื่อบางๆไกลๆลองดูก็ได้นี่
ครับ อืม
ก็ไม่ได้เป็นอะไรตัดสินใจ บูชา50เซนไปค่ะก็เลยเอา50เซนที่แบบครอบคลุมทั้งหมดนะคะให้อาจารย์เขียนให้ใหม่เราก็โอเครอคิวและบูชาไปตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าตั้งเป้าหมายหนูขอแค่6เดือนค่ะขอเป็นเจ้าของธุรกิจภายในระยะเวลา6เดือนหนูจะกลับมาร่วมทำบุญกับท่านอาจารย์ในขนาดผืนใหญ่
ภายใน6 เดือนได้ไหม
สุดท้ายก็ได้กลับมาหาอาจารย์ค่ะเป็นขนาดที่ใหญ่ขึ้นเป็นขนาด100เซนค่ะ6 เดือนใช่ใช
เป็นเมตรเมตรเลยนะโอ้ก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกั่นนะ
ใช่ใช่
โอ้
เปิดบริษัทเป็นของตัวเองธุรกิจมันก็ต่อจาก1มาเป็น2คือมันไม่ได้จบที่ธุรกิจเดียวตอนนี้เนี่ยจอยเนี่ยจากที่ไม่เชื่อจนเชื่อสุดใจก็เลยมาเป็นสะพานบุญให้อาจารย์ด้วยค่ะที่อยากจะบอกต่อบุญแล้วก็แนะนำในประสบการณ์จริงที่จอยเคยบูชาและยังคงบูชาอยู่นะทุกวันนี้ให้กับทุกคนที่อยากจะมาบูชา
อันนี้คือเรื่องจริงของทุกคน
อืม
เขามาเนี่ยหนึ่งคือสวยสองมาด้วยความศรัทธา
อืม
ผืนพยัญไซส์เมตรของอาจารย์เนี่ย
ครับ
ปัจจุบันผืนเนี้ยเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
ผืนเนี้ย300,000 บาทมันก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อาจารย์ได้สร้างนี่อาจารย์สร้างเองหมดเลย
อ๋ออาจารย์ก็นำเงินจากคนที่บูชายันเนี่ยส่วนหนึ่งก็ไปสร้าง
เนี่ยอาจารย์สร้างเองไม่ได้เรียอะไรเงินใครแม้แต่บาทนะ
ครับ
โบสถ์คำชะโนด
อืม
เนี่ยสร้างเองเจดีย์ชเวดากองถวายบุครูบาบุญชุ่มที่เชียงใหม่
อืม
วัดพระธาตุ ดอยเวียงชัยมงคล
ครับ
อำเภอพร้าวไม่เรียอะไรเงินคนเลยนี่
อืม
วิหาร
อืม
ที่สระบุรีหนองแคนี้ที่วัดสันติวิหารที่พระอาจารย์
ครับ
ครอบครัวให้อาจารย์แต่ท่านเพิ่งมรณภาพไปเมื่อ2
อ๋อ
ปี
ครับ
ที่แล้วเนี่ยอาจารย์สร้างมาเลยเนี่ยเงินจากการเขียนยันต์
ครับ
ยังสร้างพระถวายวัดอีกตั้งไม่รู้กี่วัดนะ
คนที่บูชาไปขนาดนี้แสดงว่าเขาก็ต้องได้มาก่อนหรือเปล่า
ถูกเขาเริ่มจากแผ่นเล็กนะ
อ๋อ
เขาเริ่มจากแผ่นเล็กนะ
วันนี้ผมเริ่มจากแผ่นเล็กนะ
เริ่มจากแผ่นเล็กเดี๋ยวจะมาแผ่นใหญ่เขาเรียกว่า
จริงป่ะอาจารย์
แผ่นแรกอ่ะโคตรแพงของอาจารย์
อืม
ความรู้สึกของคนที่มาเช่าไป
อืม
โอ้แผ่นเนี้ย50,000เลยนะแพงไหม
แพง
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 รู้สึก
รู้สึก
สมมุติว่าไป3 เดือน6 เดือนนี้
ครับ
รวยไป200 กว่าล้าน
โอ้โห
เป็นไงมาสั่งแผ่นล้าน ถูกเลย
ไม่อั้นเลย
ถูกเลยเพราะฉะนั้นแพงแค่แผ่นแรก
ของอะไรที่เราอยากได้ไม่ว่าจะถูกหรือแพงอย่างผืนผ้ายันของอาจารย์ไพโรจน์ก็เช่นกันนอกเหนือจากความพึงพอใจแล้วผู้ที่มีความเชื่อและความศรัทธาเท่านั้นที่ควรค่าแก่การเป็นเจ้าของ